ก็ลุมอะไรนักหนา เออ โอ้ยก็ซื้อปลาปลาช่อน ขายดีปลาช่อนนะ
เป็นร้อยห้าบาท
เขาขายยังไง ลูกน้อยปลาช่อนน้อย อ๋อครับ
หนูนอนตัว สงสารหนูหน่อยหนูนอนตัวเตียง
ปอกระบิดปอกระบิด คือยังไม่กิน นานๆมี
นี่ยังก่อนนี่ยังก่อน
ความดันเบาหวานนะนะ
น้อยยังก่อนยาย
หากินยากของบ้านเอง
เขาเอิ้นว่าเขาเอิ้นว่าจังไดก่อน
ปอกระบิด
ออกระบิด
ปอกระบิด
ตอกระบิด ยาสมุนไพรรักษาความดันเบาหวานจังวะ
เออ
อันนี้ยารักษายังสั่น
นี่ไข่มดแดง
<laughs> ไก่หมูไก่มดแดง สะเดาจืด
เจ้านี่ได้หนูมา
ใช่ก่อน
ได้หนูมา
ฮะ
ได้หนูได้เขียดได้กบมา
เมื่อไหร่
นกเต็มมื้อนี่เหรอหมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยมาสวยตัวสั่น
เจ้าของมันบ้าน
หน่วย หน่วยอะไรนี่
ดอกอีนุ่นจ้ะ
โอ้ของอีนุนของอีนุน
สองหน้ากระดาษนะจ๊ะโอ้สามเนี่ยสามโลทำไมขายเยอะแยะขนาด
ปลาเสียมนกไปนา นกไปนานี่ กบโอ้นี่นี่ได้สุดยอดเลยนะ ปลารดก็มีสดสด ปลาไหล นี่ตัวงามนี่ปลารดนี่
เอาไว้นั่น
ปลาไหลครับแดงๆ ไข่มดแดง
ปลาไหลปลาลดจ้า
ไข่ไข่นี่คือออกเร็วเถอะเนาะ
จ้าออกเร็วจ้า
อืม
ไม่เร็วหรอกมันไม่มีเลยนะปีมันตามน้ำดำปักหวานมันออกอีกมันออก
นี่ หาอะไรขนาดนี้ไม่ธรรมดาที่ไหน ปลารดปลารด กบตัวอ้วน
ปลาเนื้ออ่อนนกกบ
นกไก่นาด้วย
ยังเลย
ไก่นาเห็ด
เขาปลาจ้ะเขาใหญ่จ้ะ
มักอะไรใช่ไหมใหญ่ มีพวงอะไร ไม่ไข่ปลา
ชิมได้นะครับ
ไข่ปลาอะไรนี่
ไข่ปลาจีนครับ
ไข่ปลาจีน
ใช่
อ๋อ
เราเราลงลงปลาเยอะครับที่ร้อยห้าสิบโลอะไรเงี้ยครับมันเยอะแล้วมีไข่ติดมา
เนี่ย
เราก็เลยเอาไปนึ่งเอาฮะ
เอ้ยหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่เราใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่รสดีพริกไทยแล้วครับ ครับเราปรุงเครื่องมากระทุงกระเทียมเรียบร้อยครับ พร้อมทาน
ไข่ปลาจีน
ใช่ครับเออใส่ไข่ก็ได้ใส่แกงส้มก็ได้
อร่อยดิ
เออผัดใส่กุ้งกุ้งจ่อมก็ได้ครับ
มีบัตรประชารัฐก็สแกนได้นะคะ
ได้หลายอย่าง
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาปะ
ก่อนเข้าตลาดผ่าน
กินไม่ไกลนี่โอ้โห
ของใกล้เราก็ไม่
คัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะ
พริกเนี่ยเป็นสิ
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือ
โอ้ออกออกหน่วยหมดเลย
นะครับ
ขายยังไงครับนี่ขายยังไงนี่
ก่อนเข้าตลาดผ่าน
ตะกร้าเท่าไหร่
คัดกรองล้างมือสวม
ขายยังไง
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรอง
พริกอะไรเนี่ย
สวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เผ็ดนี่
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุด
โอ้ต้นเล็กๆออกลูกออกผลแล้วเนี่ย
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
กินได้ทั้งหมดเลยค่ะสะระแหน่ยี่สิบ
ลูกอย่างสวยเลยวันนี้
ตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เอาไหม
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัด
พริกเนี่ยเป็นสิ
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือ
โอ้ออกออกหน่วยหมดเลย
นะครับ
ขายยังไงครับนี่ขายยังไงนี่
ก่อนเข้าตลาดผ่าน
ตะกร้าเท่าไหร่
คัดกรองล้างมือสวม
ขายยังไง
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เจ็ดสิบอันนั้นพริกต้มเจ็ดสิบ
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรอง
พริกอะไรเนี่ย
สวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
โอ้
เผ็ดนี่
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุด
โอ้ต้นเล็กๆออกลูกออกผลแล้วเนี่ย
เว้นระยะห่างด้วยนะครับ
กินได้ทั้งหมดเลยค่ะสะระแหน่ยี่สิบ
ลูกอย่างสวยเลยวันนี้
ตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ
เอาไหม
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างด้วยนะครับ ก่อนเข้าตลาดผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะห่างนะครับ
เดี๋ยวเอาปะ
ก่อนเข้าตลาดผ่านจุด
กินไม่ไก่นี่ อบโอ่ง
โอ้ ของใกล้เราก็ไม่
ผ่านจุดคัดกรองล้างมือสวมแมสเว้นระยะ
ไม่ไข่ปลา
ชิมได้นะครับ
ไข่ปลาอะไรนี่
ไข่ปลาจีนครับ
ไข่ปลาจีน
ใช่
อ๋อ
เราเราลงลงปลาเยอะครับที่ร้อยห้าสิบโลอะไรเงี้ยครับมันเยอะแล้วมีไข่ติดมา
เนี่ย
เราก็เลยเอาไปนึ่งเอาฮะ
เอ้ยหนึ่งแล้วเนาะ
ใช่เราใส่น้ำปลาร้าแล้วใส่รสดีพริกไทยแล้วครับ ครับเราปรุงเครื่องมากระเทียมกระเทียมเรียบร้อยครับพร้อมทาน
ไข่ปลาจีน
ใช่ครับเออใส่ไข่ก็ได้ใส่แกงส้มก็ได้
อร่อยดิ
เออผัดใส่กุ้งกุ้งจ่อมก็ได้ครับ
มีบัตรประชารัฐก็สแกนได้นะคะ
ได้หลายอย่าง
สิบบาทตัวละสิบบาท
ไอ้ก็กู
กูสามตัวห้าสิบ
เออ
เออแมงดา
เปิดจ้าเพิ่งเปิดขายถูกจ้านะคะ
กินเน่าๆอยู่นะของสด
นะคะดูก่อนค่ะ อันนี้หมู เรามีสวัสดีค่ะ
ยี่สิบบาทจ้ามัดละยี่สิบสามมัดห้าสิบเลยจ้า
ยี่สิบบาทแม่
ๆจิ้งหรีดจิ้งหรีด
หนึ่งด่านะ
เออสดๆอืม
มักเลยใช่ไหมใหญ่
เดี๋ยวก่อน
มีพวงอะไร
ยี่สิบสามคนห้าสิบ อร่อยมาก นี่ คนห้าสิบ
เขาปลาจ้ะเขาเขาใหญ่จ้ะ อะไรดีจ้า
ปลาเสียมนกไก่นา นกไก่นานี่ กบโอ้นี่นี่ได้สุดยอดเลยนะ ปลารดก็มีสดสด ปลาไหล นี่ตัวงามนี่ปลารดนี่ ปลาไหลครับแดงๆ ไข่มดแดง
ปลาไหลปลาลุดจ้า
ไข่ไข่นี่คือออกเร็วเถอะเนาะ
จ้าออกเร็วจ้า ไม่เร็วหรอกมันไม่มีเลยนะปีมันตามน้ำน้ำปักหวานมันออกอีกมันออก
นี่ อะไรขนาดนี้ไม่ธรรมดาดิเนี่ย ปลารดปลารด กบตัวอ้วนนะ
ปลาเนื้ออ่อนนกกบ
นกไก่นาด้วย ไก่นาเห็ด หน่วย หน่วยอะไรนี่
ดอกอีนุ่นจ้ะ
โอ้ของอีนุนของอีนุน
เลยจ้ะสองหน้ากระดาษนะจ๊ะโอ้สามเนี่ยสามโลทำไมขายเยอะแยะขนาด
นี่ยังก่อนนี่ยังก่อน
ไม่รู้ดันเบาหวานนะ
หน่วยยังก่อนยาย
หากินยากของบ้านเอง
เพิ่นเพิ่นมาจังไดก่อน
กอกระบิด
ออกระบิด ตอกระบิด ยาสมุนไพรรักษาความดันเบาหวานจังวะ อันนี้ยารักษายังสั่น
นี่ไข่มดแดง
ไก่ ไข่มดแดง สะเดาจืด
เจ้านี่ได้หนูมา
ใช่ก่อน ฮะ
หนูได้เขียดได้กบมา
เมื่อไหร่
นกเต็มมื้อนี่เลยหมดแล้ว
เบิดแล้วโอ้ยมาสวยตัวสั่น
บอกอะไรนะ กอกระบิดกอกระบิด
สงสารหนูหน่อยหนูนอนตัวเตีย
ก็ลุมอะไรนักหนา เออ โอ้ยก็ซื้อปลาปลาช่อน ขายดีปลาช่อน
เป็นร้อยห้าบาท
เขาขายยังไง ลูกน้อยปลาช่อนน้อย อ๋อครับ
หนูนอนตัวเตียง ก็ไม่เอา แล้วพี่ไปตัวก็
ปลา